ถึงชัวโมงเด้อพี่น้องเด้อ จักนาทีก็ประมาณ
แต้มที่ 7 นะครับ ว่ายิงหมิ่นนะครับ ย่านมันขาดนะครับ แล้วยิงซ้ำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเจ็ดก่อนแป๊บนึง ยัง
หาง่ายครับ บัดข่อยนะไปอันกรอกน้ำบ่ว่าซั่นก็บ่ได้
ต้องเซียน ต้องหัดวิชาเลย ว่าวิชาเลย
เอ้ย ผู้หนึ่งไปหากรอกน้ำ ใส่น้ำบ่ยังบ่ได้อยู่
ยิงก่อน ยิงก่อน
เพิ่นคือเอาง่ายแต่นี้
เจ้าสิไปนั่นเพื่อรถแล่นมา เพื่อมันบ่ตายแล่นใส่รถอีก ยากอีกละ
ไปก่อนเอามาเบิ่ง
ยังรถดีเกิน
บ่ถึงชัวโมงเด้อพี่น้องเด้อ จักนาทีก็ประมาณ บ่ทันออกจากตีนบ้านอยู่เด้นี่
หนูทางบ้านมันหลายนะครับ
โอ้ อยู่ในรถก็สองตัวเลยครับ
นะ เดี๋ยวเฮายิงซ้ำนี่ เดี๋ยวเฮาก็สิเมือนะครับ ไป อีกสองจุด